แบบฝึกหัดวันนี้นะครับ ฝึกสักหน้ายักษ์นะครับ คลิปนี้ใช้เป็นเครื่องโรตารี่นะครับ ก็ใช้ไฟเดินเส้นอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด ถึง หกจุดเก้า นะครับ ก็เดินเส้นมันยังเสร็จนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเข็ม เอ็ม นะครับ ใช้ไฟประมาณ หก นะครับ ถมดำในส่วนของที่เป็น background ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็น background และส่วนที่เป็นน้ำหนักดำทั้งหมดต่อมา แล้วก็ลดไฟลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า นะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนที่เป็นตาจมูกปากเคราและฟันทั้งหมดนะครับ ต่อมาแล้วก็จะค่อยๆเก็บคิ้วนะครับ เก็บคิ้วและเก็บรายละเอียดในส่วนของลายไทยทั้งหมดนะครับ จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ ห้า นะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ลายไทยก็จะรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เก่งมากๆครับ รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ สู้ๆครับ